คอนเสิร์ตเนี่ยครับเป็นศิลปินของเชียงใหม่ ยี่สิบ วงครับรำลึกคุณพ่ออยากจะนำเพลงของคุณพ่อมาทำใหม่ในแนวทางของตัวเองแล้วก็เอามาแก้ครับอ๋อก็ดีใจแล้วก็รับรู้ทุกปีครับเพราะว่าทางศิลปินทางเชียงใหม่ก็มีจัดงานทุกปีครับ คอนเสิร์ตเนี่ยครับเป็นศิลปินของเชียงใหม่ ยี่สิบ วงครับเขาเขาอยากจะจัดงานรำลึกคุณพ่อแล้วก็อยากจะนำเพลงของคุณพ่อมาทำใหม่ในแนวทางของตัวเองแล้วก็เอามาแก้ครับใช่ครับทางทางศิลปินเขาเขาเห็นว่าปีนี้ก็ครบ ยี่สิบ ปีพอดีเพราะฉะนั้นก็อยากจะจัดงานใหญ่หน่อยก็คือก็เลยนำเพลงของคุณพ่อมาทำครับตอนแรกเขาเขาอยากจะทำเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ๆที่เชียงใหม่ครับแล้วก็มีผู้เข้าชมแต่ว่า
ค่ะ อืม
ก็ด้วยโควิดตอนแรกก็จะอาจจะเปิดให้เข้าชมแบบห้าสิบคน
อืม
จำกัดจำนวนแต่ว่าสุดท้ายก็ต้องทำเป็นออนไลน์ครับพอมันเป็นออนไลน์มันก็ขาดส่วนร่วมของผู้ชม
อืม
แล้วก็อาจจะไม่ได้มีพิธีกรที่มาร่วมดำเนินรายการหรือว่าช่วงที่จะมีการพูดคุยระหว่างศิลปินกับผู้ชมมันก็ขาดหายไปครับก็จะเหลือแต่ช่วงที่เป็นแสดงดนตรีก็ได้ได้ได้รับการตอบรับจากแฟนๆค่อนข้างดีครับแล้วก็สนใจเพราะว่าปกติแล้วก็จะมีการเล่นดนตรี
อืม
cover เพลงของพ่อ เป็นงานหลายๆงานในเชียงใหม่ตอนนี้กลายก็กลายเป็นว่าเป็นศิลปินรุ่นใหม่เอาเพลงมาทำ
อืม
ซึ่งซึ่งไม่เคยไม่เคยเกิดขึ้นครับอ๋อก็ดีใจแล้วก็รับรู้ทุกปีครับเพราะว่าทางศิลปินทางเชียงใหม่ก็มีจัดงานทุกปีครับกรุงเทพเนี่ยจะไม่ได้จัดทุกปีส่วนใหญ่ก็ถ้าถ้าจัดก็จะจัดที่จรัลมิวเซียมก็คือเป็นบ้านของพ่อเป็นบ้านของผมเนี่ยแหละครับก็คือจะชวนน้องๆที่สนใจหรือว่าศิลปินที่อยู่กรุงเทพที่สนใจก็มา
ค่ะ อืม
ร้องเพลงมาเล่นดนตรีกัน แล้วก็ที่เชียงใหม่ก็จะมีจัดทุกปีอยู่แล้วครับ ตอนตอนคือพ่อผมอะครับเสียตั้งแต่สมัยเด็กๆ
อืม
ตอนนั้นผมน่าจะสักประมาณสิบสิบห้าสิบสามสิบสี่ได้พอเราเป็นเด็กเนี่ยเราเราก็ใช้ใช้วิธีแบบพยายามไม่นึกถึงเพราะว่าพอเราพอเรานึกถึงเราก็เสียใจอ่าไม่นึกถึงไม่ฟังเพลงไม่อะไรเพื่อที่แบบเพื่อที่ตัวเองจะได้ไม่เสียใจแต่ว่าพอพอเริ่มโตขึ้นมาแล้วเราก็รู้สึกเปลี่ยนไปก็เสียใจแล้วแล้วไงอ่ะก็ได้คิดถึงพ่อมันมันก็ยังมีความสุขอยู่ตรงนั้นก็ได้ฟังเพลงพ่อตอนนี้ก็คือมันก็ยังเสียใจเท่าเดิมนั่นแหละครับมันก็ไม่ได้ลดน้อยลงแต่ว่าเราก็ได้นึกถึงแล้วก็มีความสุขในความทรงจำที่เรามีกับพ่อด้วยครับ
ความรู้สึกที่เราได้หยิบยกเพลงคุณพ่อไปร้องด้วยเสียงเรา
ครับ มันก็กดดันครับเพราะว่าเราเราไม่คือเราไม่มีทางเก่งได้เหมือนพ่อแน่นอน
อืม
เพราะฉะนั้นอ่า แล้วพ่อพ่อก็ไม่เคยบังคับว่าแบบจะต้อง ชอบดนตรีแนวเดียวกันหรือจะชอบเพลงของพ่อ แต่พ่อพ่ออยากจะให้เราทำงานของตัวเองมากกว่า
อืม
หรือว่าทำในสิ่งที่เราชอบมากกว่า เพราะฉะนั้นก็จะแต่ก็มันก็ยังกดดันอยู่ดี เพราะว่าคนที่รับชมเขาก็ต้องคิดบ้างว่าเออทำไมไม่เหมือนพ่อเลย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่คือก็ก็พยายามจะสื่อในในแนวทางของตัวเองครับ
บอกว่ามีโอกาสพูดคุยถึงการที่แบบว่าเราอยากที่จะทำเพลง
อยากทำครับ
อื
<chuckles> อยากทำครับ
ม
ครับ ก็คิดคิดว่าน่าจะมีน่าจะมีโอกาสได้ทำอาจจะไม่นานนี้ครับ <chuckles>
<laughs>
อาจจะเป็นเพลงเพลงใหม่ที่ที่แต่งมาใหม่ด้วย เพลงของคุณพ่อด้วยครับ
อื ม
ผมก็เล่นดนตรีมาตั้งแต่เด็กอะครับ คือไม่ไม่ได้มีใครบังคับให้เล่นนะอยากอยากจะเล่นเองอ่าตอนสมัยเรียนก็อยู่กับดนตรีมาตลอดนะครับ
อืม อืม
ตั้งแต่สมัยเด็กๆก็พ่อก็สอนเล่นเครื่องดนตรี ตั้งแต่ซึ้งตั้งแต่กีตาร์ครับ แต่พ่อไม่ได้ไม่ได้บังคับมาก แต่พ่อจะสอนว่าเออทำอย่างนี้ทำอย่างนี้นะ
อืม
มากกว่าครับ ก็ตอนนี้ผมผมเริ่มเข้ามาดูแลในแฟนเพจใน
อืม
อะไรก็ก็มีการติดต่อมากขึ้นครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้ที่ที่บ้านเนี้ยก็คือเราจะตั้งเป็นจรัลมิวเซียม
อืม
แล้วก็
อืม
เปิดโอกาสให้แฟนเพลงอ่ะเข้าเข้ามาที่บ้านมาคุยกับเตี่ยมณิษฐ์อาชวงศ์ว่า
อืม
ว่าเอ่อเขาก็จะมาถามว่าที่พ่อสมัยก่อนเนี่ยพ่อ
เป็นยัง
เป็นยังไงทำอะไรเพลงแต่ละเพลงเนี่ยมีประวัติยังไงแฟนๆก็จะเข้ามาตลอดครับ
อืม
แล้วก็หลายๆครั้งที่ที่ผมก็เข้ามามีส่วนร่วมด้วยก็ได้พูดคุยบ้างครับ ก็รู้สึกดีที่ที่ที่เขาเอ่อเห็นพ่อเป็นไอดอลแล้วก็แล้วก็ชอบเพลงของพ่อครับ รู้สึกที่ดีที่หลายๆหลายๆท่านก็พยายามจะศึกษาประวัติของพ่อศึกษารายละเอียดต่างๆ ก็ทำทำให้เรารู้สึกดีใจครับ